สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ตัว
วันนี้มาขอสัมภาษณ์ค่ะมีแนวทางตัวไหนเนาะเพิ่มเติมให้ FC นะจ๊ะ
ครับก็มี ปูบอกอัน ขี่รถน้ำกลนปูสั่น
อืม
รถบุกเสียเอียกขึ้นได้เยอะสั่น
จ้ะ
แต่รถมหาแห้งขึ้นบ่ได้แล้วสั่น
อ๋อค่ะ
<laughs> วันนี้เลขรถผมก็สิเป็นตัวนี้เนาะ สิเป็นใน27ครับผม
จ้ะ27
เลขรถครับผม
เป็น 27มาสิครับ
จ้ะ
ครับ เลขรถ27แล้วผมก็ไปกลับตัวของบิ๊กไบค์ไปอีกไอ้คือ72ครับผม
อืม
อ๋อ7227นี่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ 7227นะครับ
นี่แหละ ครับตัวเลขของผมที่มีนี่แหละ
จ้ะ27 72ค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ซื้อก็ไปก็มา แล้วก็เลขไอ้17ปูกับบ่ถิ่มเหมือนกัน17ปูครับผม
อ๋อเลข 17ปูนะครับ
ครับผม นี่17 FC ก็ถามมาหลายอยากรู้ว่าเสี่ยเอกซื้อตัวใด
จ้ะ
<laughs> ครับผม ลอกการบ้านกันอยู่นี่แหละ <laughs>
<laughs> วันนี้ก็ได้บอกแล้วนะคะ17 27 72นะคะ
ครับผม ครับจะมีประมาณนี้แหละ27 72
ครับ
แล้วก็จะมี20นำบ่ของเลขปูมันนำหนาเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
20ตัวนำหนา
อืม
20ตัวน้ำหนาพอดีครับ
ครับ
อันนี้เป็นในป้ายทะเบียนรถบ่ครับเพื่อเป็น
ไอ้อันนี้เป็นเลขรถปูครับผมเลขป้ายทะเบียนรถปู
อ๋อนะครับ
เลขรถปูนำหนา
ครับ
จ้ะ
2071เลขปูรถปู อันนี้ก็สิอันเลขตัวเก่าที่ว่าเก่าๆเนาะ
อืม
ที่ว่า ผู้เฒ่ายืนนำกัน เป็น99ครับผม
อ๋อนะครับเป็น99นะครับผู้เฒ่ายืนจังไดก็ครับเว้าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ผู้เฒ่ายืนเฮี้ยงกันครับผม
อ๋อผู้เฒ่ายืนเฮี้ยงกันมาดิครับ
ครับ ก็เลยซื้อเก่าๆไว้นำ
ครับ
ซื้อกันไว้ <laughs> ลืมถือลอตเตอรี่อีกกันตัวนึงมา19ที่ปูเอาเนาะอันที่ว่ามันเป็นเลขกัน รถคันเก่าขี่
จ้ะ
อันก็ขี่หัวซักหัวความ
จ้ะเป็น
อ๋อ
19นะคะ
ครับผมว่าบ่มี6เด้
อืม
ก็สิเป็นเก่าแต่บ่มี6
ครับ
<laughs> ครับ
ผู้ว่าจังไดก็ครับว่าขี่อั่นหัวซักหัวขวำมาดิครับ
ครับ ยืนครึ่งหนึ่งอยู่ซั่น <laughs> ยืนครึ่งหนึ่งก็สิเป็น1กับเก้าตัว
ครับ อ๋อยืน
1 1ยืนไว้เก้าอยู่ข้างหลังผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังนำครับปู่บอกไว้บางซั่นเด้
ครับ
ก็เลยซื้อเป็นตัวนี้ไว้นำ
อ๋อก็เลยซื้อกันไว้นะครับเนาะ
ครับ 19ตัวนึง
19นะครับ
ครับ แต่19สงสัยว่าจะเป็นบน
ครับ
ครับผม919เลขรถปูเนาะ
ครับ
คันเก่า <laughs> ขี่หัวซักหัวขวำว่าซั่น
ครับ
<laughs> คนก็ตีได้หลายตัวบางคนก็ตีเป็น619จังซี่นะ
จ้ะ
ขี่หัวซักหัวขวำเนาะ
ครับ
มันตีได้หลายแบบ
อ๋อตีได้หลายแบบนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเสี่ยเอกนี่ ฝันดีบ่เนาะครับพอสิเล่าความฝันให้ฟังได้บ่ครับ
ฝันนั่นก็ฝันว่าขี่รถคันขาวนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ฝันว่าขี่ไปน้ำปูเพื่อนคือปูวานล่ะ
อ๋อ
<laughs> ขี่รถน้ำกลนขึ้นเขาขึ้นภูขึ้นไปน้ำกัน
ครับ
ปูวางสันเด้ง เลขไปฝันไปเนี่ย <laughs> เห็นฟังปูบอกแล้วไปนอนฝัน
อ๋อ นะครับ
เลยนำเลขรถบักคัก งวดนี้คันออกตัวนี้ก็สิได้หลักล้านอยู่
จ้า
ครับ
ตัว7227นี่ครับ
อ๋อก็คือ7227ในการออกมานี่สิได้หลักล้านเลยแม่นบ่ครับ
ครับแต่เจวันสินำอัน17 อันนั้นก็ได้หลักล้านด้วยกัน
อืม
อ๋อ
<laughs> เล่นรถโตผัวกับเมีย
เป็นผู้ละตัวผู้ใดเตียนเข้าว่าที่ครับระหว่างเจวัน
กับเสี่ยเอกนะคะ
กับเสี่ยเอกนี่นะครับเนาะ
ครับผม ว่านั่นก็ขออันพรจากแม่ว่านก็ไหว้แม่น้องว่าน
จ้าเมื่อวานเป็นวันแม่นะคะ
ครับ
ครับผม
เมื่อวานวันแม่นะครับแอด
ก็ได้กราบแม่เรียบร้อย
ครับ
<laughs> ขอพร
แอดมินกับอะไรมานะครับพอดีกับอยู่นำแม่นะครับที่บ้านก็เลยเพิ่งจะได้มามื้อนี้นะครับ
ครับ ครับก็กราบรอบค่ำนั่นแหละมันก็ให้พร <laughs> แล้วก็ให้พรหมดลูกๆหลานๆที่ว่าไอ้ของปู่นี่แหละแล้วก็ให้พรหมดวัน
ครับ ครับ
ครับท่านเบิ่งตามคลิป <laughs> ตัวเลขก็สิมีส่ำนี้ล่ะมื้อนี้
อ๋อนะครับ
แล้วเลขเคนตัวไหนคะเลขเคน
ครับ
เขียนก็เขียนเก้านี่
เคน9นะคะ
อ๋อแค่เก่าคือเก่าติครับ
ครับผม ก็เป็น 19คือ <laughs>
เป็น19นี่ค่ะ
เป็น 19นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วของเจวันนี่เพิ่นมีอิหยังเพิ่มเติมให้บ่เนาะครับ
เจวันสิเป็น17
อืม ของเจวันนี่สิเป็น17บ่ติครับ
ครับผม
อ๋อเพิ่นมีนิมิตอิหยังเว้าให้ฟังบ่ครับเจวันนี่ครับ
ก็พอสิมีอยู่เด้อเดี๋ยวเอิ้นเพิ่นมาก่อนจักบึด
บ่ที่เพิ่นเว้าให้เสี่ยเอกฟังนี่นะ
<laughs>
อยากรู้จักจากเสี่ยเอกว่าคุยกันนี่เพิ่นว่าจั่งใดแหน่นะครับ
เพิ่นก็ ไอ้มัก17บัดนี้ปู่มาอันมาเข้าฝันอันลูกศิษย์ปู่คือกันโทรมาเว้ากันกับ FC นี่แหละโทรมาหาวันเขาฝันเห็น17ให้ซื้อไว้เด้อว่าซั่น
อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่า
คันอยากได้รางวัลว่าซั่น
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ฝันเห็น17ว่า ให้ซื้อไว้แหน่เด้อว่าติครับ
ครับ
อันนี้คือ
ฝันว่าปู่ไปบอก17เนาะ
ที่คุยกันกับเจวันแม่นบ่ครับที่เพิ่นเว้าให้ฟังแม่นบ่นี่ครับ
ครับผมได้ยินว่าโทรศัพท์กัน
อ๋อ
<laughs> หมดคืน
ครับ
อ๋อ
ทั้งไล่กลุ่ม <laughs> ครับกระสางไล่กลุ่มมาคุยกันนำ
เรื่องไล่กลุ่มบ่ติครับ ครับ
<laughs> เพราะว่าบางทีเขาก็บอกบ่ไหวเขาก็เบิ่งในกลุ่มเอา
ครับเรื่องในกลุ่มเอานะครับ
เขาก็ตีซอยกัน ครับ
ก็ตีซอยกันนะครับเนาะ
ครับ กันเด็กอัน add ไลน์เขามากับ062 483 1250ครับผม
ครับ ครับ ครับ
กับเบอร์ผมนี่แหละที่เป็นนันไลน์
อ๋อ
เดี๋ยวเข้ากลุ่มเขายัง
เข้ากลุ่มนะครับเข้ามาที่เบอร์ไลน์ของเสี่ยเอกได้เลยนะครับเนาะ
ครับผมจดไว้เลย ตามที่ผมบอกกันแหละ <laughs> คันเบอร์เจวันก็สิ
ครับ ครับ
061 086
ครับ
4981ครับผมของเจวันก็สิไปเขาไล่กลุ่มของเจวันก็ได้
อ๋อนะครับของเจวันนะครับ
อืม
เบอร์นี้ก็ add เขาได้เขาได้เลย
ครับ ครับ
ครับผมคันอยากโทรคุยกันเรื่องเลขก็โทรได้เจวันโทรได้ตลอด <laughs> ครับ
อ๋อนะครับ ของเจวันนี่คุยได้ตลอดนะครับเนาะ
ครับของเจวันก็สิเป็น17ล่ะตัวที่ผมว่านี่ล่ะตัว17ครับ
ครับ
ต้องเจวันสิของเพิ่นสิหลายจังหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
หลายร้อยใบอยู่ดอก
จ้า
อ๋อของเจวันนี่สิหลายกันเรื่องเจ็ดมานี่ก็คือว่าเขาเต็มๆนะครับเนาะ
เขาเต็มๆครับผมของเจวัน แต่ผมนำมา72 ครับ
อ๋อ
อ๋อเสี่ยเอกมาก72นะครับ
7 ครับผม
ก็คือถือว่าเน้นได้นะครับฟันธงได้71กับ72นี่นะครับเนาะ
แมนครับ
นี่นะครับ 71กับ72นี่นะครับก็ถือว่าฟันธงได้นะครับเพราะว่าเพิ่นหนักนะครับซื้อหนักซื้อหลายนะครับเนาะ
นี่แหละ ครับผม ครับ
เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกัน
7 7 72ขี้ไรจังหน่อย72 <laughs> เอเล่ยืน <laughs> สุดมิแต่สุด4ใบพุ่นล่ะ
ครับ นี่นะครับ 72 นี่สิหลายนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่านี่
แต่สุดใหญ่
บนล่างนี่น่าสิว่าพลาดนะครับ
บ่ผ่านเลยครับ <laughs> บ่ผ่านจักงวด
บ่พลาดนะครับ
<laughs> ถือสู้งวด <laughs> ว่ามันถือสู้งวดท่านตามผมเด้อ
นี่นะครับ ครับ
ครับ ถือไปนำกันเฮาสิได้รวยไปนำกัน
ครับ
ผู้ใดก็ทุกข์ก็ยากเนาะโควิดเนาะ
ครับทุกข้างยากนะครับ
<laughs> ก็อยากให้ได้เลขนำกัน
ค่ะ
<laughs> ครับ
หาอยู่หากินก็ลำบากนะครับเนาะ
แม่นครับก็เลยมีวิธีเดียวคือเลขนี่แหละซอยเฮาได้ <laughs> ลอตเตอรี่
เฮาเนาะก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม
เพื่ออาจจะมีโชคมีลาภนะครับเนาะก็สิพอได้
แม่นครับผม
ซื้อกับข้าวกับน้ำเจียจุนไปนะครับ
ครับคันมักนำผมก็ซื้อตามผม
ครับ
ถ้ามักนำเจวันก็17 <laughs> ครับผม
มาของเจวันนี่ก็คือ17นะครับแต่ว่าของเสี่ยเอกนี่ เน้นๆนะ72ตัวเดียวนะครับ
แม่นครับผมเน้นๆเลย
สอง
72ตัวเดียวก็กลับเอาน้ำแน่นะครับ
72 27 นะ
ครับ 72 27ไม่แม่นว่าที่ซื้ออะไรบ่เอากลับบ่ได้เด้
72 27
ค่ะ
ซื้ออะไรก็พอได้นะครับเนาะ
แต่17 ก็เอา71คือกันเด้
ค่ะ
ครับ
71 <laughs> ก็ต้องซื้อกลับไปกลับมา
ครับ
20ก็บ่ลืมเลขรถปู
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
20นี่ก็อย่าลืมกันไว้แน่
ครับกันไว้นำ
ปกตินี่ผมคิดว่า มันมักออกตกกันแล้ว
<laughs> คันเฮากันไว้เฮาก็ยังค่าเลขเฮาได้ขึ้นอยู่จังซี้
ก็ยังได้ค่าเลขขึ้นแน่เนาะ
ยังถือลอตเตอรี่ไปนำกัน
เพราะว่าตามที่เห็นผู้บอกนี่กันตัวได้กันนี่ก้อนมันบ่อั้นไหมเราว่าตัวมันบ่อั้นไหม
ครับปูว่าตัวนี้มีรางวัลเด้มันก็ต้องมีอาจสิเป็นรางวัลที่3ที่2ที่ 1 <laughs> ครับผม
ตัวนี้มีรางวัลนะครับ แล้วมันก็บ่อั้นพร้อมนะครับ
อาจจะเป็น3ตัวท้ายก็ได้เนาะมันเป็นได้ว่าตัวเลข <laughs> เฮาก็จะได้ถือไปนำกัน
ครับ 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 ได้ถือได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะ
ครับผม วันนี้ก็ <laughs> อีกน้อย ยังคุยเนาะบัดนี้
ครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับแนวทางจากจ่าเอกนะครับที่ให้กับ FC ในมื้อนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับที่มาให้ข้อมูลแนวทางนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นะครับ
บ่แม่นนั่น
มื้อเช้าว่าซั่น
เออ
ค่ะ
พ่อใหญ่สบายเราสอบ
โอ้
อืม
สบายสอบแล้วก็
อ๋อ
ตัวไหนเนาะจ้ะ
เลย เอา
20ครับผม
ตามคลิป
20
ครับ
20
ปูรุดปากเว้า20นะ
อ๋อ อ๋อผู้รุดปากก็20นะครับ
อืม
ครับผม
นี่ก็ย้ำนะครับย้ำแนวทาง
แต่เป็นตัวเลขรถปูคือเก่านะ
เป็นตัวเลขรถตู้คือเก่านะครับ
ที่ผมว่าล่ะ
อืม
<laughs> ปูรุดปากเว้าพญาสวัยแล้วมาถาม
อ๋อพอสวัยอันก้นโก้เนี่ยป่ะครับ
อืม สวยลอยลม
สวัยเขียนเดาอะไรอย่างเงี้ยว่า
<laughs> สวยเคียนโต
สวัยน้อยลอยลมนะครับหรือพอสวัยก้นโก้นะครับเพิ่นก็
ครับผม ปูตั้งฉายาให้
มา ถามปูนะครับก็ได้
ไปสอบปู่
ตัวเลข 0220เนี่ยนะครับเนาะ
แม่นครับ
อืม
ครับผมได้
ปู่รถปากเว้ามาเมื่อเช้าว่าซั่นแม่แตงโมว่า
อ๋อปูรถปากเว้านะครับมาเมื่อเช้านี้นะครับเนาะ
อืม
ครับผมก็บ่ได้เบิ่งนำมันเลยบ่รู้แม่แตงโมมาบอก
เนี่ย
อ๋อนะครับ
แต่ผมยังบ่รู้ตัวเลขนี้
โอ
คร้ับ
<laughs> ผมก็ซื้อไว้
ครับ
ซื้อไว้แล้วนะคะ ถึงมารู้เลขหลุดจากปู่นะคะ
ซื้อไว้แล้วนะครับ
ครับผม
เลขรถนะครับเลขรถ
ออก20 เสี่ยเอกถือประมาณล้านหนึ่ง
ครับเลขรถนะครับเลข
<laughs>
ค่ะ
รถเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทะเบียนรถปูกันต่อนะครับ
6 ล้านนะคะ
เสี่ยว6 ล้านเด้
จ้ะ
ครับผมครับขอบคุณ
เดี๋ยว
<laughs> ครับ
ครับ
เอดดาพารวยจะพาไปชมเลขปู่ต่อนะคะ เลขทะเบียนรถปู่คันแดงๆนะคะ
เรียบที่ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตาม
นี่ก็คือเลขทะเบียนรถปู่นะคะ ตรงกับเลขของเสี่ยเอกที่หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ 2071 ค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ